โจทย์ปัญหาเลยละกันนะคะ โจทย์ปัญหาข้อ1ค่ะ มีทั้ง A และ B นะคะ วิธีการถ้าเราแยกคิดเนี่ยนะ แยกคิดเนี่ยมันก็จะหาไม่ได้เนาะ ดังนั้นใน A นะคะ เราควรที่จะจัดรูปก่อนนะคะ ให้มันเหลือเศษส่วนชุดเดียวนะ ดังนั้น x อะค่ะ ตัวเนี้ยเราควรจะเอา x ส่วน x เข้าไปคูณนะคะ แล้วก็ลบกับ 5 ส่วน x เนาะ พบว่าส่วนจะได้เหมือนกันก็คือส่วนเป็น x ก็จะได้เป็น x กำลังสองค่ะ เนาะ ส่วน x ลบ 5 ส่วน x ใช่ไหมคะ เศษส่วนเท่ากันละ ดังนั้นข้างบนจะได้เป็น x กำลังสองลบ 5 ข้างล่างก็เป็น x นะคะ เนาะ สิ่งที่ได้คือเราจะแทนเป็นเลข0ค่ะ แทนเป็นเลข0นะคะ ก็จะได้เป็น0ลบ5เป็นลบ5ใช่ไหมลบ5ส่วน0ค่ะ ดังนั้นลบ5ส่วน0เนี่ย ตัวเนี้ยเปรียบได้กับการที่เราหาค่าไม่ได้นะ หาค่าไม่ได้นะ หาค่าไม่ได้ ต่อไปมาดูที่ตัว b นะคะ ที่ตัว b นะคะ ที่ตัว b มาดูตัว b กัน b ค่ะ b มีการแทนเป็นลบ2เข้าไป อันเนี้ยแทนเข้าไปได้เลย แทนเข้าไปได้เลยนะ เอาล่ะ เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนชุดเดียวละ 2 บวกกับลบ2นะคะ แล้วก็ลบ2ในขณะที่ข้างล่างค่ะ ก็เป็นลบ2บวก2ข้างบนได้เป็นรูท0นะ ลบ2ข้างล่างได้เป็น0ค่ะ รูท0ก็คือ0 0ลบ2เป็นลบ2ส่วน0ค่ะ ดังนั้น b ก็ยังคงหาค่าไม่ได้เช่นเดิมนะคะ หาค่าไม่ได้ เพราะนะ หาค่าไม่ได้ เบี้ยวๆหน่อยนะ หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอบได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา a คูณ b อ่ะ ต่างคนก็ต่างหาค่าไม่ได้ ก็เลยตอบหาค่าไม่ได้นะ หาค่าไม่ได้นั่นเอง นั้นข้อนี้นักเรียนก็วงกลมเลือกที่ข้อ4นะคะ คือมันหาไม่ได้ค่ะข้อนี้นะคะ ยังไงก็ตามก็หาไม่ได้ทั้ง A ทั้ง B เลยนะคะ ต่อไปมาดูที่ข้อ2ค่ะ ในข้อ2เนาะ มีลักษณะที่ตัวนี้แยกกัน ดังนั้นถ้าครูจะหาลิมิตของ fx คูณกับ gx นะ ลิมิตของ fx คูณกับลิมิต gx นั้นครูแยกคูณเนาะ แยกคูณคิดทีละอันนะ แต่ครูแปลงสภาพก่อน เริ่มต้นครูจะแปลงสภาพ fx ให้เหลือแค่เศษส่วนชุดเดียวนะ ดังนั้น fx ค่ะ จะได้เป็น1ส่วน x เนาะ ลบกับ1ส่วน4ตัวนี้ก็ต้องคูณกับ4ส่วน4ใช่ไหม ส่วนตัวนี้ต้องคูณกับ x ส่วน x นะคะ ก็จะได้เป็น4ส่วน 4x ลบ x ส่วน 4x เรียบร้อยค่ะ ดังนั้นข้างบนจะได้ fx นะ 4ลบ x ส่วนด้วย 4x นะ เรียบร้อยนะ เอาละเรียบร้อยค่ะ จากนั้นตัวเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะ เอา2ตัวเนี่ยมาแยกคูณกันได้มาแยกคูณกันได้ดังนั้นถ้าครูแยกคูณนะดูนะตัวนี้ fx ส่วน gx gx คือตัวนี้ค่ะ gx คือตัวนี้ดังนั้นหน้าตาของเขาเนี่ยการหาคำตอบนะบอกแล้วถ้าจะแยกหาต้องหาได้นะถ้าครูหาแต่ fx แน่นอนละแทน4 4 4 10โอ้ได้น่าจะได้ดังนั้นแยกหาได้แทนด้วยเลข4ตัว gx ไม่ได้ ดังนั้นค่อยๆทำค่อยๆทำนะเอาล่ะ การหาลิมิตของ x เข้าสู่4 fx แทนค่าลงไปเลยนะ fx เป็น4ลบ x ค่ะ ส่วน 4x นะคะ คูณกับ gx คือ1ส่วน x ลบ4ค่ะ เนาะ แล้วเราก็มาดูซิตัดได้ไหม4ลบ x กับ x ลบ4ตัวเนี้ย เราดึงออกได้นะตัวเนี้ยเราดึงออกได้นะคะ4ลบ x เนี่ยครูดึงลบ1ออกไปเพื่อให้มันกลายเป็น x ลบ4ส่วนข้างล่างเป็น 4x นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ดังนั้นดึงออกตัดได้ค่ะตัด เพราะฉะนั้นผลสุดท้ายเนี่ยครูจะได้เหลือแค่ลบ1ส่วนด้วย 4x นะคะ ส่วนด้วย 4x จากนั้นเราจะแทนด้วย x อะค่ะ x ด้วยเลข4ก็จะเป็นลบ1ส่วนด้วย4ที่คูณกับ4ข้อนี้ก็เลยตอบลบ1ส่วน16ค่ะ ก็ ตอบเป็นข้อ1นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูที่โจทย์ข้อ3ค่ะ ข้อ3เป็นเศษส่วน2ชุดแน่นอนแทนตัวเลขแรกเข้าไปโห1ส่วน0ไม่ได้ทำให้เป็นเศษส่วนชุดเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาให้หา a คือลิมิตดังนั้นค่อยๆหาไปก่อน a นะเราหาแต่ a ก่อน a ครูปรับเศษส่วนเนาะปรับเศษส่วนดังนั้นสิ่งที่นักเรียนควรมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปรับเศษส่วนก็คือเรื่องของกำลัง3ใช่ไหมกำลัง3นะ นักเรียนต้องรู้ค่ะสูตรกำลัง3ถ้าครูมีหน้า กำลัง3ลบหลังกำลัง3ทวนให้นะ จะได้เป็นตัวนะคะจะมีค่าเป็นหน้าลบหลังนะแล้วก็หน้ากำลังสองบวกหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะหลังกำลังสองอ่ะ ไหนๆก็มีหน้าตาที่เป็นการลบละลองดูซิถ้าเป็นบวกหน้ากำลังสาม บวกหลังกำลังสามนะคะก็จะได้เป็นหน้าบวกหลัง หน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นลบมันเป็นลบมันคือ1กำลังสามลบ x กำลังสามดังนั้นครูจะแยกตัวข้างล่างนั้น ตัวแรกปกตินะ1ส่วน1ลบ x ลบตัวถัดไปค่ะครูก็จะเป็น1ลบ x หน้าลบหลัง แล้วก็หน้ากำลังสองหน้ากำลังสองคือ1กำลังสองบวกหน้าคูณหลังหน้าคูณหลังคือหน้าของเราคือ1อ่ะหลังของเราคือ x หน้าหลังก็คือ x แล้วบวกหลังกำลังสองก็คือ x กำลังสองนะข้างบนค่ะกลายเป็นเลข3นะกลายเป็นเลข3จากนั้นทำส่วนให้เท่ากัน ทำส่วนให้เท่ากันแปลว่าตัวเนี้ยมันขาดไอ้วงเล็บเนี่ยทั้งหมดเลยขาดอะไรขาด1บวก x บวก x กำลังสองเอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนใช่ไหม เนาะเอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนดังนั้นตัวข้างบนนะคะก็จะเป็น1บวก x บวก x กำลังสองเนาะลบ3แล้วก็รวบเศษส่วนหน้าตามันเหมือนกันนะคะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการบวกลบกัน บวกลบกันข้างบนเนาะตัวข้างบนค่ะตัวข้างบนจะได้เป็น x กำลังสองบวก x 1ลบ3เป็นลบ2นะคะ ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะในข้อ3ต้องใช้หลักการที่เรียกว่าแยกตัวประกอบให้เก่ง ตัวบนค่ะ ครูต้องการให้1ลบ x หายดังนั้นน่าจะแยกได้นะน่าจะแยกได้ ก็ได้เป็น1กับ2 1เป็นลบ2เป็นบวกนะคะ ตัดได้แล้วค่ะตัดได้แล้ว x ลบ1กับ1ลบ x ตัดกันได้ค่ะมันสลับประจุดังนั้นตัดได้ลบ1นะคะตัดได้ลบ1เหมือนเมื่อกี้แต่ตอนเนี้ยถ้ามันสลับกันครูตัดไปเลยนั่นสิ่งที่เราได้นะ ต่อด้านข้างนะคะ ข้างบนค่ะเราจะได้เป็นลบ1ค่ะแล้วก็ x บวก2นะแล้วก็1บวก x บวก x กำลัง2นะตัวบนได้เท่านี้ จากนั้นเราจะแทน x เป็นเลข1แทน x เป็นเลข1เนาะ ข้างบนจะได้เป็นลบ1ที่คูณกับ3ในขณะที่ข้างล่างก็เป็น3นะคะ3ตัด3 3ตัด3เนาะก็จะตอบเป็นลบ1แต่อันเนี้ยเป็นแค่ค่า a นะ เป็นแค่ค่า a โจทย์ไม่ได้ถาม a ค่ะลูกโจทย์ถาม2ลบ a เพราะฉะนั้น2ลบ a ค่ะ2ลบลบ1นะ2ลบลบ1ข้อนี้เลยกลายเป็น3นะคะ ก็นักเรียนก็ไปดูช้อยนะคะไปดูช้อยข้อที่เราต้องตอบก็คือข้อ1นะคะ ต่อไปค่ะ ไปต่อเลยนะคะ มาดูโจทย์ข้อ 4 ค่ะ โจทย์ข้อ 4 ตัวนี้ก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนชุดเดียวเหมือนเดิม เขาให้หา p นะ อย่าเพิ่งรีบตอบนะ โจทย์ให้หา 12p อ่ะ p ก่อน p ตัวแรกไม่มีอะไรค่ะ ก็ x ลบ3แต่ตัวหลังเนี่ยสามารถที่จะแยกได้นะ หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เลยเป็น x ลบ3ที่คูณกับ x บวก3เนาะ แปลว่าตัวข้างหน้าเนี่ยเราต้องคูณ x บวก3ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ คูณ x บวก3ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ เอาล่ะ พอคูณเสร็จปั้ง ข้างบนตรงนี้ได้ x บวก3แล้วลบ6ข้างล่างค่ะ ได้เป็น x ลบ3ที่คูณกับ x บวก3คำนวณข้างบนให้เรียบร้อยค่ะ x ลบ3ใช่ไหมบวก3ลบ6เป็นลบ3ข้างล่าง x ลบ3 x บวก3ตัดได้ฮะตัดปั้งปั้งตัด ผลสุดท้ายสิ่งที่นักเรียนจะเหลืออยู่ ก็คือได้1ส่วนด้วย x บวก3นะคะ x บวก3จากนั้นค่ะ เราก็สามารถหาลิมิตได้แล้ว โดยแทน x เป็นเลข3แทน x เป็นเลข3ตามโจทย์นะ ดังนั้นสิ่งที่ได้นะคะ เราแทน x เป็นเลข3ก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย3บวก3นะ เพราะฉะนั้น p ของเราที่เราหาน่ะจะได้เป็น1ส่วน6โจทย์ไม่ได้ถามแค่ p โจทย์ไปถาม 12p ดังนั้น 12p ก็คือ 12 ที่คูณกับ1ส่วน6นะ ข้อนี้ก็เลยตอบ2นะคะ ก็ตอบเป็นข้อ4ค่ะ ต่อไปค่ะ มาต่อที่ข้อ5เลย ข้อ5ค่อนข้างยาวหน่อย ข้อ5ค่อนข้างยาวหน่อย แต่ถ้านักเรียนใช้หลักการตัวเนี้ย นักเรียนจะเห็นว่ามันคือ x กำลัง2ที่บวกกับ2โทษนะ x กำลัง3บวกกับ2กำลัง3เห็นไหม ตัวเนี้ยก็แยกได้ ดังนั้นนักเรียนต้องค่อยๆแยกโดยการใช้สูตรนะ อย่าเพิ่งเอาไปแทน เพราะถ้าแทนแน่นอนตัวแรกเนี่ย2ส่วน0ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจะทำการปรับโจทย์ ตัวแรกไม่มีอะไรค่ะ ก็เขียนไปแค่นี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่2นะคะ แยกเป็น2วงเล็บค่ะ ได้ x บวก ดูนะ ตัวที่2ต้องคิดละ แยกได้ไหม ตัวที่2ต้องคิดแยกได้ไหม ปรากฏว่าตัวที่2แยกไม่ได้นะนักเรียน ก็จะติดไว้อย่างนี้แหละนะ แยกไม่ได้นะคะ แยกไม่ได้เลย ก็จะติดไว้แบบนี้เนาะ แต่ตัวที่3ค่ะ แยกได้แหละ ก็จะเป็นหน้า บวกหลัง หน้ากำลัง2ลบหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองอ้าวได้แล้วนะคะได้แล้วก็จะเป็นเศษส่วนหน้าตาแบบนี้รัวๆเลยดังนั้นตัวเนี้ยสิ่งที่ขาดคือขาดตัวนี้ไปใช่ไหมก็เอาตัวเนี้ยไปคูณทั้งเศษทั้งส่วน เนาะไปคูณทั้งเศษทั้งส่วนก็เป็น2นะคะ2นะคะเอาไปคูณกับ x กำลังสองนะคะ ลบ 2x บวก4เพราะมันขาดตัวนี้ไป อันที่2เลข1เราจะคูณกับ x บวก2เพราะมันขาด x บวก2ไป แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยลบ24เพราะมันมาเต็มสูบละ ส่วนด้วยทั้งหมดก็จะเหลือ x บวก2 x กำลัง2ลบ 2x บวก4นะ ค่อนข้างยาวนะคะกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปนะคะต้องพยายามหน่อย กระจาย2เข้าไปได้เป็น 2x กำลัง2ลบ 4x บวก8นะคะกระจายเลข2ต่อไปกระจายเลข1เนี่ยไม่มีปัญหาค่ะเป็น x บวก2แล้วลบ24ลบ24ในขณะที่ข้างล่าง ก็ยังคงหน้าตาเหมือนเดิมนะ หน้าตาโจทย์แบบนี้ดูพิลึกพิลั่นมากดูเยอะมากนะคะดูเยอะมากค่อยๆทำนะดังนั้นเราจะทำการ รวมตัวบน รวมตัวบนไปก่อนนะคะรวมตัวบนวิธีการรวมตัวบนเนี่ยเราก็เอาที่กำลังสองมาก่อน 2x กำลังสองนะ ลบ4บวก1ใช่ไหมก็เป็นลบ 3x นะคะลบ 3x เนาะต่อไปค่ะ บวก8บวก2เป็น10 10ลบ24เป็นลบ14นะ ส่วนข้างล่างค่ะ x บวก2 x กำลัง2ลบ 2x บวก4ค่ะ ใจเราอ่ะอยากเอา x บวก2ออกเพราะถ้าเราแทนเป็นลบ2เนี่ย แน่นอนหลุดแน่นอนนะดังนั้นสิ่งที่เราจะดึงออกมาแน่นอนครูจะหารด้วย x บวก2เป็นหลักนะหาร x บวก2อีกอันก็คงมี 2x แหละเนาะ2คูณ7ได้14น่าจะเป็นลบนะคะ แยกตัวข้างบน แยกธรรมดาเลยนะคะเนาะก็ในได้ 4x นอกๆได้ 7x ก็ลบ 3x จากนั้นตัดได้แล้วตัดได้แล้วนะตัดได้แล้วเห็นไหม คือเราแยกตัวนี้ค่ะแยกตัวนี้ออกเป็น2วงเล็บคือตัวบนเพื่อตัด ผลสุดท้ายสิ่งที่เราได้ เราจะเหลือแค่ 2x ลบ7 x กำลัง2ลบ 2x บวก4นะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย กว่าจะแปลงร่างมาได้เนาะได้เป็นเศษส่วนชุดเดียวละนะคะ ขั้นตอนต่อไปแทน x เป็นลบ2นะ ครูขึ้นบรรทัดใหม่นะคะครูขึ้นตรงใหม่ เพราะมันไม่เหลือละ แทน x เป็นลบ2ดังนั้น p ของเรานะ2นะคะแทนเป็นลบ2นะคูณลบ2แล้วลบ7ลบ2กำลัง2ลบ2คูณลบ2แล้วบวก4นะคะ ส่วนกันอ้าวลบ2คูณลบ2เป็นลบ4ลบไปอีก7ข้างล่างลบ2กำลัง2เป็น4ลบเจอลบเป็นบวกแล้วบวก4นะคะบวก4เรียบร้อย ตัวบนค่ะตัวบนเราจะได้เป็นลบ11ในขณะที่ข้างล่างเป็น12นะคะ โจทย์ไม่ได้ถามแค่ p โจทย์ถาม 12p ดังนั้นก็คือ12ที่คูณกับลบ11ส่วน12ค่ะ12ตัด12ได้เป็นลบ11นะคะได้เป็นลบ11ดังนั้นเมื่อได้เป็นลบ11ชาร์ปเลยก็ไปเลือกตอบข้อ1นะคะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะค่อนข้างยาวนิดนึงนักเรียนก็ต้องใช้ทักษะในการทำโจทย์ประเภทนี้เนาะต้องแยกตัวประกอบเก่งแยกตัวประกอบได้นะคะถ้าไม่ได้นี่งานจะงอกมาก เอาละมาดูโจทย์ข้อ6กันมาดูโจทย์ข้อ6ในโจทย์ข้อ6เนี่ยโอ้โหเศษส่วนซ้อนกันยุบยุบยับยับเลยเนาะดังนั้นตัวบนเนี่ยค่ะครูก็คูณกับ x ส่วน x เพื่อปรับให้ส่วนเท่ากันค่อยๆทำทีละอันนะเอาตัวบนก่อน เอาแค่ตัวบนนะเอาแค่ตัวบนมันจะเป็น x อะค่ะที่คูณกับ x ส่วน x ใช่ไหมแล้วบวกกับ1ส่วน x นี่คือตัวบนนะปรับส่วนในขณะที่ตัวล่างหน้าตาเหมือนเดิมค่ะ ก็คงเป็น x ค่ะแล้วเราก็คูณกับ x ส่วน x เพื่อให้ส่วนเป็น x เหมือนกันแล้วก็1ส่วน x นะคะ1ส่วน x ตัวนี้เนาะคือตัว a นะตัว a นะเอาละ ดังนั้นสิ่งที่เราได้ตัวนี้เป็น x กำลัง2ส่วน x บวก1ส่วน x นะคะข้างล่าง ได้เป็น x กำลัง2ส่วน x ลบ1ส่วน x นะคะจะดูงงๆนิดนึงนะ ข้างบนเนี่ยรวมกันได้รวมกันได้เอาละไปนะข้างนะข้างบนรวมกันได้ค่ะ ข้างบนรวมกันได้เป็น x กำลัง2ค่ะบวก1ส่วน x หารด้วยเศษส่วนใหญ่นะเศษส่วนใหญ่ข้างล่างเป็น x กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย x ค่ะ ส่วนด้วย x นะคะ เวลาหารเศษส่วนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนดังนั้นเหมือนครูฟลิปขึ้นไปฟลิปขึ้นไป x กำลัง2บวก1ส่วน x ที่คูณกับ x ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ1นะคะ คูณจับคูณขึ้นไปดังนั้นตัวเนี้ยตัดได้แน่นอนไม่เกิดเป็นศูนย์ละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ผลสุดท้ายนะผลสุดท้ายนะ สิ่งที่เราเหลือเราจะเหลือ a นะคะ a ของเราจะเหลือแค่ x กำลัง2บวก1ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ1 แทน x เป็นเลข0ค่ะ0กำลัง2บวก1 0กำลัง2ลบ1ผลสุดท้ายจะเหลือแค่1ส่วนด้วยลบ1นะคะก็จะเป็นลบ1โจทย์ไม่ได้ถามแค่ a แต่โจทย์ไปถาม4ลบ a นะโจทย์ไปถาม4ลบ a ดังนั้น4ลบ a 4ลบกับลบ1นะ4ลบกับลบ1ข้อนี้ก็เลยตอบ5นั่นเองค่ะก็จะวงคำตอบที่ข้อ3นะคะนักเรียนอย่าลืมนะก่อนที่นักเรียนจะตอบนักเรียนต้องไปดูคำถามก่อนว่าโจทย์ต้องการอะไรแล้วนักเรียนก็ตอบในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ